และในวันนี้ผมก็จะมาทดลองเล่นตามคลิป Shorts ที่เป็นไวรัล ว่ามันจะจริงหรือปลอมกันแน่ โดยเราจะเริ่มจาก เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคลิปนี้เลยละกันฮะ ซึ่งชื่อคลิปเขาบอกว่า Illegal Nether Portal นะครับ ประตู Portal แบบแปลกๆงี้เหรอ ไหน ดูดิ
What happens if you activate this end portal with a nether portal inside? There's actually two possible outcomes. In Java
เขาบอกว่าถ้าเราวางประตู Nether กับประตู The End ไว้แบบนี้เนี่ย ผลลัพธ์ของ 2 เวอร์ชันจะต่างกันนะครับ เริ่มจาก Java ก่อนครับผม
Edition, activating the end portal will simply break the nether
อ๋อ คือแบบ Java เนี่ย มันจะพังไปเลยนะครับ เห็นไหม ด้านล่างเปิด ด้านบนพัง
one. However, in Bedrock, activating the end portal will slice off the bottom part of the nether portal, yet it will remain fully functional.
แล้วถ้าเป็น Bedrock ล่ะ ชึบอุ้ย ถ้าเป็น Bedrock เนี่ย เหมือนมันจะอยู่ทั้ง 2 อันเลยนะครับ ผม
What happens if you activate this end
อุ้ยอะไรวะเนี่ย แบบนี้ก็ต้องลองนะครับ มาครับผม ตรงนี้มีพื้นที่ว่างพอดีเลย เดี๋ยวเราเริ่มวางจาก End Portal แล้วกันนะครับ โอเคครับผม วางเป็นรูปร่างแบบนี้เลยนะฮะ ทีนี้ก็ใส่เอาไว้ให้มันเหลือแค่หนึ่งแล้วกันอึ๊บโอเค พร้อมเปิดนะครับ แล้วก็Obsidian เนี่ย เราจะวางแบบอย่างนี้ปะ ชืบ ประมาณนี้แล้วกันก็ผม แล้วก็แบบนี้เลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะจุด ประตู Nether ก่อนละกันนะครับปุ๊บเรียบร้อยครับผม และทีนี้ถ้าเราวางตานี้เนี่ย มันจะเป็นตามที่คลิปนั้นบอกหรือเปล่านะครับ ซึ่งประตู Nether จะต้องพังนั่นเอง ใน 3 2 1 วางไปเลยครับ โอ้แตกจริงด้วยครับผม ด้านล่างเปิดด้านบนแตกนะครับ แล้วถ้าเป็นในเวอร์ชัน Bedrock ล่ะ จะได้ผลลัพธ์แบบนี้หรือเปล่า เอาล่ะเข้ามาแล้วนะครับเจ้าวันนี้ หาพื้นที่ว่างก่อน เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน น่าจะกำลังเหมาะเลยครับ โอเค เริ่มจากวางอันนี้ก่อนเหมือนเดิมเลย ชึบ ประตู End Portal นะครับ วางไว้ให้เหลือตาหนึ่งอันนะครับผมโอเค ต่อไปก็จะเป็น วาง Obsidian นั่นเอง แบบนี้เลยฮะ โอเคครับผม จุดด้านบนไปก่อนเลยแบบนี้ แล้วทีนี้ ถ้าเราวางลูกตานี้เนี่ย ประตู Nether จะหายไปไหมนะ ลองเลยครับปุ๊บ อุ้ย ของจริงคุณผู้ชม ดูดิ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประตู End Portal เนี่ยมันตัดแค่ส่วนล่างออกไปนะครับ แต่ประตูมิติตรงนี้มันก็ยังอยู่ครับผม โอ้โห อันนี้โคตรเฟี้ยวคุณผู้ชม เขาเรียกว่าประตูแบบ 2 in 1 เลยฮะ แล้วถ้าเราจะเข้าไปอ่ะ สมมุติเรามาอย่างนี้นะครับปุ๊บ ก็คือเข้า Nether นะครับผม โอ้ แล้วก็ขากลับเราจะตกไหม ไม่ตกนะครับ ยกเว้นอาจจะลงมาอย่างนี้เนาะ เออว่ะ สุดยอดเลยฮะ และก่อนจะไปดูคลิปต่อไปเนี่ย ขอแวะ tie-in นิดนึงนะครับ นั่นคือ TikTok ผมนั่นเองครับผม ผมจะ tie-in เรื่อยๆจนกว่าแบบผู้ติดตามจะได้สัก10,000 คนนะฮะ ปัจจุบันที่อัดเนี่ยยัง 58 อยู่เลยครับผม เพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับ โอเค แล้วนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 2 นั่นเอง Minecraft Fox Moment นะครับ เขาบอกว่าอย่าให้ค้อนกับ Fox นะครับผมทำไมอ่ะ ไหนลองดูดิ วาง Fox นะครับ โยนค้อนเข้าไป ฮึบน้องก็คาบไว้ใช่ไหมล่ะ เจอไก่นะครับ โอ้ยได้โอ้โหอุ้ย จริงวะเนี่ย คือแบบมันแค่กระโดดเข้าไปงับนะครับ แต่มันคาบค้อนไปด้วยอ่ะ เกิดการระเบิดเลยเหรอ อันนี้น่าสนใจแล้ว มาครับจากวันนี้เสกค้อนก่อนเลยนะครับผมนี่ enchant อย่างดีเลย ทีนี้เราต้องการน้อง frog กับไก่ใช่ไหมล่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเป็นพื้นที่ที่แบบไม่มีตัวอะไรมายุ่งฮะ นี่ตรงนี้เลย เสก frog ไว้ก่อนเอ้ยน้องคาบอะไรวะน่ะเดี๋ยว เอาคนนี้แล้วกัน โยนไป มาดิน้อง อ่ะตัวนี้ก็ได้ อุ้ยโอเค ตัวนี้คาบแล้วครับผม ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าแบบมันจะมีพลังแบบนั้นหรือเปล่านะฮะ แต่ในเมื่อน้องคาบไปแล้ว ก็วางไก่ตรงนี้เลยแล้วกัน ทีนี้ครับผม มันก็จะจัดการนั่นเอง เอ้า มันคาบมาปกติเลยอะ วางสัก3ตัวแล้วกันฮะ กระโดดมาปุ๊บ อุ้ย สรุปมันไม่ได้ใช้งานเหรอ เอ้า ตกไปเป็นผู้สืบทอดนะครับ อุ้ยเดี๋ยว เอาดีๆ ขอตัวหนึ่งคาบมาได้ไหม โอเค เอาใหม่นะ ตัวนี้ครับผมปุ๊บ โอ้เนี่ย แล้วมันก็แบบคาบไก่เลยอ่ะ อุ้ยมันใช้งานไม่ได้จริงหรอ ผมละสงสัยจริงๆเลยฮะ ในคลิปมันดูจะใช้ได้นะเนี่ยไงอุ้ยผู้ชม มันทำได้จริง โอ้โห มันต้องเป็นจังหวะที่แบบมันกระโดดมาอย่างนี้ใช่ไหมโอ้โห อุ้ยทำได้จริงทำได้จริง ผมว่าแล้ว แต่มันจะเป็นโอกาสพิเศษนิดนึงนะครับ โอเค ตัวนี้ฆ่าไปเรียบร้อย น้องไก่อยู่ตรงนี้ ต้องให้มันกระโดดนะครับผม กระโดดไหมกระโดดไหม พุ่งมาเลย เอ้า มันยังไม่ทันได้พุ่งอ่ะ เราต้องสร้างโอกาสให้มันครับ อยากเห็นอีกสักรอบครับผม อุ้ย ถ้ามันงับปกติก่อนอ่ะ คือมันไม่ได้นะ โอเค วัดกันเลยครับ ว่ามันจะโดดไหม กระโดดสิ กระโดด อึ๊บ กระโดดงับดิ โอ้โห อุ้ยนี่ไงกระโดดแล้วคุณผู้ชม เอ้า จังหวะกระโดดแล้วมันไม่โดนตัวอะไร <laughs> โอเค เอาเป็นว่ามันทำได้แล้วกันฮะ แต่โอกาสเกิดนั้นมันแบบค่อนข้างยากไปหน่อยนะครับผม เรามาต่อที่คลิปที่ 3 กันเลยดีกว่า นั่นก็คือลาวาแบบ infinity เหรอ อันไหนดูซิ
Dá pra fazer água infinita? Sim, isso eu sei que você sabe, mas e com apenas um balde?
เหมือนเขาจะบอกว่าแบบน้ำเนี่ย
Existe como e é bem simples até.
มันสามารถทำ infinity ได้อยู่แล้ว
O que realmente é mais complicado é fazer lava infinita, que por incrível que pareça também tem como.
นะครับ แล้วลาวา ล่ะ ทำได้หรือเปล่า
Mas primeiro com a água. A única coisa que você vai precisar é de um balde de água. Esse aqui é o jeito que todos conhecem.
โอเคอย่างแรกน่าจะเป็นวิธี
Porém, você precisa de dois baldes de água pra começar a fonte infinita.
ของน้ำก่อนนะ ครับ ซึ่ง
Já desse jeito, você só vai precisar fazer um buraco dessa forma, colocar um balde de água aqui no meio e fazer crescer umas algas usando farinha de osso.
ใช้แค่ถังเดียวนะครับผม วางรูป แบบนี้ วางน้ำ ใช้ bone meal
Agora é só tirar as algas e você vai ter uma fonte infinita de água.
แล้วก็ ทีนี้เนี่ย อุ้ย พัง ออกเหรอ
Mas sobre a lava, muitos gostariam de fazer igual à água, só colocar dois baldes e pronto, tem uma fonte infinita.
โอ้ เหมือนมันจะตัก น้ำได้ 2 รอบฮะ แล้วถ้า เป็นลาวาล่ะ
Mas infelizmente não tá no jogo, é apenas um comando que eu usei.
ทำยัง ไงถึงเป็น infinity ได้
E a forma de se ter lava infinita é um pouco chata e demorada, mas pelo menos funciona. Você só vai colocar um bloco de espeleotema dessa forma, depois colocar lava em cima dele, eu coloquei esses vidros pra lava não escorrer, e botar um espeleotema embaixo do bloco.
ซึ่งวิธีก็ คือ โอ้ ผมรู้แล้ว ให้มันหยดลง มาปะ ผ่าน dripstone นะครับ
Agora a lava vai começar a pingar, só que não vai cair em lugar nenhum.
นี่ไง แล้วก็ต้องเอา อะไรบางอย่างเนี่ยรองเอาไว้นะครับผม
Por isso você vai colocar um caldeirão aqui embaixo.
มันก็จะ ได้
Só que demora um tempo sem encher e o tempo varia bastante, mas
ลาวาแบบ infinity แล้ว โอเค ผมคิดว่าผมอยากลองวิธีแรกก่อนเลยว่ะ น้ำ infinity นะครับ โดยใช้แค่ถังเดียวนะครับผมอย่างแรกขุด 1 2 3 ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้เนี่ยวางขึ้นมาบล็อกหนึ่งนะครับ แบบนี้ เอ้ยหรือแบบนี้วะอ๋อแบบนี้แบบนี้ ทีนี้เนี่ย ให้เราวางน้ำหนึ่งถังตรงนี้นะครับผมแล้วก็ bone meal แบบนี้ ทีนี้ผมขอถังเปล่าหน่อย bucket นะครับซึ่งถ้ามันถูกต้องเนี่ยเราต้องตักได้2รอบนะครับโดยการตักรอบแรกคือ ทุบนี้ก่อนโอเคตักรอบแรกแบบนี้อุ้ยโอ้ เดี๋ยวก่อน คือน้ำตรงนี้เนี่ยมันกลายเป็น infinity เลยนี่หว่าอุ้ยโคตรเจ๋งคุณผู้ชม ใช้น้ำแค่ถังเดียวเนี่ยทำได้จริงด้วยนะครับตอนแรกเนี่ยเราแค่วางตรงนี้ใช่ปะล่ะแต่ตอนนี้น้ำมันเติมเต็มไปแล้ว เพราะ bone meal อย่างนั้นเหรอโอ้เป็นวิธีที่น่าสนใจนะครับต่อไปก็คือลาวานั่นเอง อย่างแรกก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบต้องใส่ลาวาไว้นะฮะเป็นด้านบนนี้แล้วกันลาวาสัก3นะครับผม แล้วก็อันที่ลงมาเนี่ยจะต้องเป็น dripstone แบบนี้ปะ ก็จะมีการหยดนะครับ และข้างล่างก็คือหม้อนั่นเอง1 2 3โอเคตอนนี้เนี่ยมันกำลังหยดแล้วนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองเร่งเวลาแล้วกันเนาะ โอเคครับเจ้าวันนี้เร่งเวลานะครับผมไหนดูซิโอ้ยลุงโผล่มาด้วยฮะ เต็มยังเต็มยัง โอเคได้มาถังหนึ่งแล้วนะครับผม ถังที่2มาเรียบร้อย ขออีกถังหนึ่งขออีกถังหนึ่ง โอเคครับผมทีนี้เนี่ย เราก็สามารถตักออกมาใช้งานได้แล้วนะครับและมันก็จะหยดใหม่ใช่ไหมหมายความว่ามันก็เป็น infinity ได้จริงนะครับผม ทั้งวิธีของน้ำทั้งวิธีของลาวาเลยนี่ถึงมันจะ refill ช้าหน่อยเนี่ยแต่มันก็เติมให้นะ และก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเหมือนจะเป็น Bedrock กับ Java อีกแล้วนะครับไหนดู ซิ
Summon a ton of items in Bedrock Edition. It won't look very special.
เขาบอ กว่าถ้าเราบอกว่าเสกไอเทมเยอะๆเนี่ยในเวอร์ชัน
It'll just be a pile of
Bedrock ใช่ไหม ไอเทมมันก็จะแบบเรียงตัวไม่ค่อยสวยนะครับ ดูเป็นแบบนี้เลยอ่ะ
loot. But if you do the same thing in Java and then reload your world, the item stack will look extremely satisfying.
แล้วถ้า เป็นใน Java ล่ะ พอออกเข้าใหม่ปุ๊บหู มันเรียงตัวกันแบบสวยจัดเลยฮะ
Maybe the same guy.
อะไรวะเนี่ย
If you summon a ton of
เดี๋ยวเป็นโลกเดิมเลยละกันนะครับซึ่งเคลียร์ตรงนี้หน่อยตรงนี้แหละใช้ได้เลยครับผมแล้วก็จะเป็นcommand block ใช่ไหม เอาไว้ตรงนี้ละกัน คำสั่งก็คือ summon block เพชรละกันก็ผม เท่าที่ผมไปดูเนี่ยเหมือนใน Bedrock มันจะแบบเสกไอเทมออกมาแบบนั้นไม่ได้เหรอเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะ give เข้าตัวเองเลยฮะไหนลองดูสิปึ๊บอุ้ยไม่ได้ดิต้องเป็น บล็อกเพชรนะครับผมแบบนี้ได้ไหมนะ โอเค แล้วก็โยนไปครับไหนดูซิว่ามันจะเรียงกันหรือเปล่าโอเคโยนไปโยนไปโยนไป รัวๆฮะ โอเคไหนลองดูประมาณนี้สิซึ่งอันนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆแล้วนะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบสเปซสปามากเลยนะครับผมแล้วลองออกเข้าใหม่กันดูดีกว่าชืบออกใช่ไหมแล้วก็กดเข้ามาใหม่นะครับมันจะเรียงตัวกันใหม่หรือเปล่าไม่มีแล้ว <laughs> ก็คือแบบหน้าตาเป็นแบบนี้เลยอะทีนี้เราไปลองทำใน Java บ้างดีกว่านะครับ ไหนดูซิ Java เนี่ยใช้คำสั่งได้ไหมอู้ได้นะครับผม ทีนี้ก็ให้ตำแหน่งเนี่ยมันลงมาข้างล่างแล้วกันโอเคมันจะได้เรียงกันไงจัดไปครับจัดไปครับ ซึ่งสำหรับคำสั่งเนี่ยจะเป็นอันนี้นะครับผม Summon Item แล้วก็ Diamond Block โอเค เอาแบบเยอะๆเลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะรอสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่ามันจะเรียงตัวกันสวยไหมนะ โอเค ประมาณนี้ได้หรือเปล่านะ ซึ่งเดี๋ยวจะลองออกเข้าใหม่ดูนะครับ ว่ามันจะเรียงตัวกันใหม่หรือเปล่า เอาละครับจากวันนี้คุณผู้ชม ผมก็ได้ทำเครื่องจักรสังหารเอ้ยไม่ใช่ เครื่องจักรเสกบล็อกได้แล้วนะครับผม ซึ่งเป็นการเรียงตัวที่แบบโคตรจะสุดยอดเลยครับ อันนี้เนี่ยยังไม่ได้ลองออกเข้าใหม่เลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอลองหน่อย ปึ๊บเข้ามาใหม่แล้วนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมโคตรสุดยอดเลยอะอะไรวะเนี่ย เป็นเหมือนแบบว่าคริสตัลอะไรสักอย่างเลยนะครับ ของจริงก็ผมอุ้ยเข้าตัวใหญ่เลย ดูดิ เบื้องหลังนะครับผมก็คือ <laughs> ผมเสกไว้ขนาดนี้เลยนั่นเอง ให้มันเสกจุดเดียวพร้อมกันน่ะ โอ้โห เดือดจัดฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นคลิปใน TikTok บ้างดีกว่านะครับ ซึ่งเหมือนจะเป็นแบบว่ารถรางเหรอ ไหนลองดูซิอู้เดี๋ยวเสียงดัง ขอเบาเสียงหน่อยละกันนะฮะ โอเคครับผม มันจะเป็นยังไงครับเนี่ย รถรางหมุนนะครับผม หมุนเสร็จแล้วก็ สับรางนะครับปุ๊บก็จะพุ่งไปนะครับผมอุ้ยแต่ เพลงผมกลัวลิขสิทธิ์ว่ะขอปิดไว้แล้วกันอ่ะฮะทีนี้ยังไงต่อครับ เขาใช้คำสั่งนะครับผม Max Speed กลายเป็น 1,000 ทีนี้ จากรถรางธรรมดากลายเป็นโอ้โหรถรางที่บอกว่าโคตรเร็วนะครับ แล้วทีนี้โอ้โหบินได้เลยครับผมอุ้ย ทีนี้เขาจะใส่creeper เข้าไปเหรอ โอเค <laughs> เอาละครับเจ้านี้หมุนนะครับผมด้วยความเร็วแสง และก็อุ้ยมันเร็วมากเลยนะแล้วก็พุ่งไปแล้ว แบบนี้เราต้องไปลองนะฮะ น่าสนใจว่ะอุ้ยเดี๋ยวนะลุงวิลเลเจอร์โอเค ขึ้นมาดิ ลุงน่าจะเวียนหัวนะฮะแบบนี้ ลุงบินได้หรือเปล่า โยกไปดิโอ้โหนู่นเลย โอเค อย่างแรกเนี่ยเราต้องมีพื้นที่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นรถรางที่แบบวนใช่ไหม อันนี้เนี่ยใส่เป็นบล็อก redstone ไว้นะครับปึ๊บสี่มุมนะครับผมตรงนี้ก็ให้มันหมุน แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะต้องมีแบบโยกเพื่อเปลี่ยนอันนี้ได้อะโอเค แบบนี้ ทีนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนั่นเอง ตรงทางขึ้นผมคิดว่าตรงนี้ก็ต้องใช้พลังไฟหน่อยนะครับ เอาแบบแรงๆเลยอะ โอเค ใส่ไว้ตรงนี้ได้เปล่าวะ ปึ๊บโอเคได้ฮะ ตรงนี้ก็เอาไว้โยกนะครับผมซึ่งโอเค เดี๋ยวเรามา test ระบบก่อน อย่างแรกก็จะเป็นรถรางธรรมดานะครับ โอเค ให้มันหมุนใช่ไหมปึ๊บหมุนปกติแบบนี้เลย แล้วพอเราโยกปุ๊บ มันก็จะต้องขึ้นไปนะครับ แล้วก็บินครับผมอันนี้คือตามปกติไม่มีอะไร แต่ประเด็นเนี่ยมาอยู่ที่คำสั่งฮะ ถ้าเราใช้ game rule นะครับผมคำสั่ง minecraft max speed นะครับ เมื่อกี้เขาใช้ 1,000 นะ เพราะฉะนั้นเราก็จัด 1,000 เหมือนกัน โอเค <laughs> มาครับผม อันนี้ให้มันหมุนก่อน เอาล่ะดันไปครับฟื้บโอ้โหคุณผู้ชม ดูดิเฮ้ยมันเร็วมากเลยเนี่ย แบบผมไม่ได้ speed วิดีโอเลยนะ เร็วขนาดนี้ไหนดูการบินดิ โอ้โห ไปนู่นแล้วครับผม อุ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเราเพิ่มความชันอีกนิดนึงเนี่ย มันก็น่าจะไปแบบสูงมากเลยปะโอเค ขออีกสัก2ขั้นนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ได้อยู่ได้อยู่ มา ทีนี้ต่อไปจะเป็นผู้โชคดี creeper นั่นเอง วางน้องไว้กับแบบนี้นะครับปุ๊บน้องก็จะหมุนด้วยความเร็วแสงนะครับผม เรามาดู creeper บินได้กันดีกว่าปึ๊บโยกไปเลยครับโอ้โหไปนู่นแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยมองไม่ทันเลย น้องไปอยู่ไหนแล้วเนี่ยฮัลโหล น้อง อู้ น้องตกมาถึงนี่เลยนะครับไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าโอ้โหเห็นสร้างนี้คือรู้เลย ไอ้เครื่องนี้นี่มันแบบเครื่องจักรสังหารเนี่ยว่ะต่อไปลองเป็นลุงวิลเลเจอร์ละกันนะครับโอเค อยากเห็นลุงบินได้ไงโยกกลับก่อนลุงวิลเลเจอร์รถรางนั่งไปครับนี่หมุนครับผมโอ้โห หมุนด้วยความเร็ว max speed 1000 นะครับทีนี้ เครื่องปั่นของเราก็ใช้งานได้แล้วไปเลยโอ้โหไปอย่างรวดเร็วครับ ผมว่าสภาพน่าจะไม่ต่างกันนะครับผมซึ่งทีนี้เนี่ยผมอยากลองด้วยตัวเองว่ะ โอเคผมจะลงไปนั่งนะครับแล้วก็หมุนครับผมโอ้โหอันนี้คือมุมมองด้านในนะครับอุ้ยผู้ชมได้มันเป็นแบบนี้เลยเหรอผมจะโยกได้ไหมเนี่ย เจ้านี้โยกไปครับบินไหมบินไหม อุ้ย เดี๋ยวโยกไม่โดนเหรอ โอ้ได้ผมขอออกมาก่อน อ๋อ รางมันโยกเป็นแบบนี้เลยเหรอ ผมมีไอมอนนี้ติดมาด้วยนะครับถ้าคลิกขวาผิดเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปแบบบล็อกนะครับผมเพราะฉะนั้นเมื่อกี้มันเลยเป็นอย่างนี้ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวลองใหม่นะครับผมคิดว่าผมน่าจะหมุนมันได้อยู่ละมั้งใช่ไหม น่าจะอันนี้ละมั้งไม่ใช่เหรออุ้ยโอ้คุณผู้ชมมาแล้ว พุ่งมาอย่างนี้เลยนะครับ อุ้ยแต่ลุงวิลเลเจอร์เมื่อกี้ไม่ตายปะโอ้ super speed ครับผมอะไรวะเนี่ยวิลุงรอดแต่ creeper ตุยฮะ สรุปคืออันนี้เป็นเรื่องจริงนั่นเองเป็นอะไรที่แบบสุดยอดจัดเลยฮะ super speed ของเราโอ้โหถ้าใครอยากไปลองเล่นเนี่ยจัดไปได้เลยฮะ คารว่าแบบรถไฟหนุกๆกับเพื่อนนะครับผมดูความเร็วดิมันแบบทำเราเป็นบ้าได้เลยนะความเร็วนี้มันหมุนจัดอะ โอเคฮะต่อด้วยคลิปนี้กันเลยนะครับผมไหนดูซิ Minecraft หลุมที่ถูกต้องเหรอ ก็จะเป็นแบบ stronghold ใช่ไหม ขอเบาเสียงนิดหน่อยนะฮะโอเคมา เขาอุดด้านล่างนะครับผมอุดทำไมวะ พออุดเสร็จแล้วก็ขุดนะครับขุดเข้ามาตรงใต้บันไดแล้วก็ลงไปด้านล่างเหรอ อ่ะฮะลงไปเรื่อยๆ แล้วมันจะมีอะไรอย่างนั้นเหรอฮะ ตามปกติก็ไม่น่ามีนะเฮ้ย เดี๋ยว อะไรอ่ะห้องลับเหรอ อู้มีกับดักนะครับผมโอเคขุดกับดักไปเลย แล้วก็ทีนี้ เข้ามานะครับเข้ามา อ๋อมีห้องข้างล่างอีก โอเค ตัดใยลงมาปุ๊บ วาง trapdoor นะครับ อ่ะโอ้มีห้องข้างใต้ครับผม สมบัติลับนั่นเอง จริงปะเนี่ยเปิดกล่องไปครับโอ้โหของเยอะจัดคุณผู้ชมใช่เหรอวะ เนื่องจากผมก็เล่น Minecraft มาเป็น10 ปีนะฮะ ผมก็คิดว่าอยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องไม่จริงนะครับผมแต่ก็ขอลองหน่อยแล้วกัน Stronghold โอเคครับผมวางไปเลย อ่ะฮะทีนี้ก็ลงมาข้างล่างนะครับที่ประตูนี้นะครับผมโอเคอย่างแรกเนี่ย เดี๋ยวเราวางให้มันครบก่อนแล้วกัน ฮึบวางตาไปให้ครบเลยนะฮะประตูก็เปิดใช่ไหมแล้วก็ทีนี้มาด้านล่างก็ผม เขาใช้ cobblestone เนี่ยในการอุดนั่นเองเนาะฮึบอุดเสร็จแล้วเขาก็จะขุดเข้ามาอยู่ใต้บันไดตรงนี้ ลงไปด้านล่างนั่นเองครับลงไปลงไปและเราก็จะเจอกับห้องลับนะครับผม ฮึบห้องลับของเรามันอยู่ไหนโอ้ ไม่มีฮะมีแต่ความว่างเปล่านะครับผมเฮ้อ ห้องปลอมฮะแค่นั้นแหละ แล้วถ้าเป็นคลิปนี้ล่ะไหนลองดูซิ
¿Qué pasaría si un Enderman le disparan por todos lados?
อ๋อเหมือนจะเป็นแบบ เครื่องยิงนะครับผม
Pues específicamente esto.
ยิง Enderman เหรอโอ้โหแล้วแบบอุ้ยดูมันหลบดิอุ้ยเท่จัดคุณผู้ชมมันหลบได้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
Como podemos ver, evita todos los flechazos a la velocidad de la luz.
ผู้ใช้ฮา คินะฮะ อะไรวะเนี่ยตึงเกิน
Es increíble cómo a ninguno le da.
อยากลองเลยครับผม
Si quieres ver el video, te recomiendo visitar.
โอเคเดี๋ยวเราจะมาสร้างพื้นที่กันดีกว่านะครับซึ่งอันนี้เป็นจุดที่ Enderman เนี่ยจะยืนอยู่ตรงกลางนั่นเองแล้วก็มีเครื่องยิงอยู่รอบๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยในคลิปต้นฉบับเขาก็จะวางไว้ด้วยนะครับผมเป็นบอกว่าวางพรมไว้รอบๆนั่นเอง เอาให้เหมือนที่สุดแล้วกันฮะแล้วก็ใส่ลูกธนูเข้าไปให้หมด เหลือแค่ทำเป็นวงจรไฟสลับแล้วครับซึ่งน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดหรอกมั้ง โอเคตรงนี้ พอถ้าเราเชื่อมเข้าไปเนี่ยมันก็น่าจะยิงเลยนะครับ ซึ่งโอเค เดี๋ยวเราจะวาง Enderman ไว้ครับผมไหนดูซิมันจะหลบได้จริงหรือเปล่านะวางไว้แบบนี้เลยระยะนี้ได้ปะวะโอเคลองก่อน มาครับเตรียมตัวเชื่อมไปนะครับผม3 2 1ไปครับยิงครับผมอุ้ยเด้อโอ้มันวางมาตรงนี้ได้ เดี๋ยวตัดไฟก่อน แป๊บนึงแป๊บนึงเราต้องแก้ครับผมให้เครื่องนี้เนี่ย มันไม่มีที่ให้แบบ Enderman มันจะมายืนได้เลยฮะแก้ก่อนแก้ก่อนโอเค เอาแบบนี้ แล้วก็ เนี่ยเหรอ วางพรมไปด้วยเมื่อกี้เหมือนจะดีแล้วแหละ โอเคโอเค วาง Enderman ไว้นะครับปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเอาใหม่นะชื่อเก็บลูกธนูไปก่อนแล้วกัน Enderman วางไว้ตรงกลางนะครับตอนนี้น่าจะไม่มีที่ให้หนีแล้วแหละใช่ไหมล่ะ เหลือเชื่อมไฟอีกรอบนึง3 2 1ไปเลยครับเจ้านี้ยิงครับผมนี่ไงอุ้ยผู้ชมดูมันหลบดิโหฮาคิราชันนะครับผมเฮ้ยแต่มันไม่ได้หลบผิวขนาดนั้นอะแต่ว่าได้อยู่อุ้ยนี่ไงนี่ไงอึ๊บ มาครับมาครับโคตรผิวนะครับผม วิชาฮาคิราชัน ฮาคิสังเกตหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่า หลบได้จริงนะ โอเคโอเค คือถ้ามันไม่มีที่ให้หนีเนี่ยมันก็จะเป็นในสภาพนี้นั่นเอง ถือว่าเฟี้ยวนะ Enderman แต่เอาจริงเท่าที่ผมเห็นเนี่ยคือธนูก็ปักโดนมันอยู่นะแต่ว่ามันไม่มี damage นะครับ ไม่เชื่อคุณผู้ชมดูใหม่นะ เชื่อมไปนะผมเห็นปะมันก็แบบเหมือนจะปักโดนตัวมันอยู่อะแต่ธนูเด้งออกก็ผม มันไม่ได้ว่าแบบมันหลบพิ้วขนาดนั้น <laughs> แต่ก็ต้องยอมเขาฮะ อันนี้เป็นเหมือนแบบกฎของ Enderman นะครับผม ลูกธนูจะยิงไม่โดนมันนั่นเอง เอาเป็นว่าเรามาดูอย่างสุดท้ายกันเลยดีกว่าฮะ อันนี้ผมฟังมาแล้วเหมือนมันจะมีเพลงนะครับ เพราะฉะนั้นดูก็พอ โอเค อย่างแรกก็จะเป็นการขุดหลุมนะครับ วาง dispenser เหรอ armor stand นะครับ 4 จุดก็ผม ด้านล่างเหมือนจะเป็นแบบที่ปรับระดับใช่ไหม โอเค เสก armor stand ออกมาแบบนี้ แล้วก็ใส่เป็นหัว Wither นะฮะ ต่อไป piston ดันมันเข้ามาหากันนะครับ โอเค แล้วก็ทีนี้ยังไงสิ วางธงไว้นะครับผม แล้วก็เป็นบันไดเหรอ อ่ะฮะ ดันลงมา มันจะกลายเป็นอะไรวะเนี่ย ดันลงมาอีกอันนึง โอ้คุณผู้ชม เป็นรถนั่นเองฮะ อุ้ย น่าลองนะเนี่ย อันนี้เนี่ย มันจะได้จริงไหมนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสร้างรถของเราตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นหลุมขนาด2คูณ3นะครับผม อ่ะ ด้านล่างนี้เนี่ย Daylight Detector ใช่ไหม แล้วก็ Wall นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น Dispenser กับเหล่า Armor Stand นั่นเอง 4 อันนะครับ ใส่เข้าไปครับผม ทีนี้ก็ปล่อยมันออกมาแบบนี้ อ่ะฮะ ต่อไปก็จะเป็นหัวนั่นเอง และเราก็จะต้องดันมันเข้ามานะครับผม ปึ๊บ piston 2มุม ดันเข้ามาแบบนี้ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เราต้องมีแบนเนอร์สีดำด้วยนี่หว่า รู้สึกว่าจะเป็นตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องวางบันไดมาครับ โอเค อันนี้ผมเลือกเป็นแบบสีดำแล้วกัน ตามที่ผมชอบ เราจะดันเจ้า piston แบบนี้นะฮะ วางก็ผม แล้วก็ redstone โอเค ส่วนอันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะดันเป็น slab แทนนะครับ ซึ่งก็วางแบบนี้ โอเค ได้ไหม ได้อยู่ ชึบ กลายเป็นรถคันสีดำของเรา แล้วก็ป้ายฮะ ซึ่งป้ายเนี่ย ถ้าจะเอาสีตัดกันก็ต้องเป็นสีแดงๆหน่อย ประมาณนี้ไหม ลองแปะดูแล้วกันครับ ปึ๊บ และนี่ก็จะเป็นรถในเกม Minecraft ของเรานั่นเอง อุ้ย ค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะครับ อุ้ยจริงๆสีธงเนี่ย ถ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงน่าจะเข้ากันอยู่นะ โอเค อันนี้ก็ถือว่าทำได้จริงครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผม ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ